มาดูข่าวดีของสาวสวยคนนี้นะคะนักเทนนิสสาวชาวรัสเซีย
ครับ
มาเรีย ชาราโปวาค่ะ เมื่อวานนี้มีการตัดสินของศาลแล้ว ผลปรากฏว่ามีการลดโทษแบนนะคะ จาก สอง ปีเหลืออยู่ที่ สิบห้า เดือนค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นการรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ชาราโปวาโดนสหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือว่า ไอ ที เอฟ แบน สอง ปีจากการตรวจเจอสารต้องห้ามเมลโดเนียมในออสเตรเลียโอเพ่น สองพันสิบหก แต่ว่าชาราโปวาก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ
ครับ
ถึงศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลก ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ ตัดสินใจลดโทษแบนลงมาเหลือ สิบห้า เดือนทำให้เธอจะกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบหก เมษายนปีหน้านี้แล้วค่ะ
ครับ
อืม
ครับถือว่าการอุทธรณ์นั้นได้ผลนะครับเธอโดน
ค่ะ
ไอ ที เอฟ นั้นสั่งแบนก่อน สอง ปีนะครับจากนั้นยื่นเรื่องอุทธรณ์ไปยังศาลกีฬาโลกศาลกีฬาโลกเองก็รับคำอุทธรณ์นะครับแล้วก็ตัดสินมาเหลือเพียงแค่
ใช่
สิบห้า เดือน ยี่สิบหก เมษายนปีหน้าจะกลับมาเล่นแน่นอนนะครับโดยที่
ค่ะ
อืม
ล่าสุดผู้สนับสนุนรวมถึงแบรนด์สินค้าที่ทางชาราโปวาเป็น brand ambassador อยู่อย่างเช่น แท็กฮอยเออร์นะครับ
อืม
บริษัทผู้ผลิตนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ที่ยกเลิกการสนับสนุนชั่วคราวเช่นเดียวกับบริษัทเยอรมนีซึ่งเป็นรถนะครับรถ Porsche หลังจากที่เธอยอมรับว่าใช้สารต้องห้ามจริงนะครับแม้ว่าจะเป็นการที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการล่าสุดแถลงการของ Porsche ระบุนะครับไม่มีสัญญาใดที่ถูกยกเลิกนะครับรวมถึงมีการพูดคุยถึงอนาคตด้วยยังมีไนกี้ด้วยนะครับบริษัทเครื่องกีฬาระดับโลกที่แถลงบริษัทยินดีที่มาเรียจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและรอคอยที่จะทำงานร่วมกันเท่ากับว่าทั้ง Porsche ทั้ง Nike
อ่า
รวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็คือทางแท็กฮอยเออร์นะฮะก็ออกมายืนยันแล้วก็ที่จะสนับสนุนชาราโปวาต่อไปนะครับ
แท็กฮอยเออร์ อือหือตอนโดนโทษแบนใหม่ๆเนี่ย
อืม
ทำเหมือนไม่รู้จักกันเลยนะ
โอ้โห สปอนเซอร์นี่ถอนเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการแถลงข่าวว่าจะพ้นโทษแบนและกลับมาลงเล่นได้เดือนเมษา
อืม ครับ
เอ๊ะทำไมสปอนเซอร์เข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามาเรีย
ค่ะ
ชาราโปวาห่างหายจากการเล่นเทนนิสไป
ครับ
ในช่วงกลางเดือนของปีนี้
อืม
อืม
กลางปีนี้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของข่าวที่เจ้าตัวไปใช้สารกระตุ้นแต่ว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
คือไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าสารนี้มันทำให้รู้สึกว่าแบบรักษาอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวด้วยนะครับก็เป็นแชมป์ห้าแกรนด์สแลมเลยแหละนะครับถ้าย้อนกลับไป
ใช่ค่ะ <laughs> ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง
ในการแข่งขันที่เขาได้แชมป์ล่าสุดต้องไปที่ปี สองพันสิบสี่ นะครับในการแข่งขัน French Open ตอนนี้ก็ไม่ได้ตีเทนนิสแต่ว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ด้วย
ครับ อืม
ใช่แล้วเดี๋ยว
นะ
ครับ
เมษายนนี้น่าจะได้เห็นลงสนามกันได้แล้วละค่ะก็ตามเชียร์กันต่อไปนะคะ
ฮะ